สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ มากันต่อที่ราศีถัดมานะคะ มากันที่ราศีมังกร หนึ่งถึงสิบหก มีนานี้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก คุณจะดูแบบไทยก็ได้ ดูแบบไทยแม่นก็ดูแบบไทยไป ดูแบบตะวันตกแม่นก็ดูแบบตะวันตกไป ดูแบบไหนแม่นก็ดูแบบนั้นไป โอเคไหมเออดูแบบลัคนาก็ได้นะคะ วันนี้อาจารย์ใส่พลังน้อยนะ อาจารย์ไม่ค่อยสบาย รู้สึกถึง เป็นไข้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ เป็นไข้นิดหน่อยก็เลยคิดว่า ติดยัง <laughs> ติดยัง <laughs> อาจารย์ติดยังเนี่ย ติดยังเนี่ย คือก่อนติดก็จะเป็นบ้าซะก่อนแล้วล่ะประมาณนั้น อ่ะมา มังกรจ๋าหนึ่งถึงสิบหก มีนานี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นในทิศทางใด ขอพลังงานหลักของคุณหน่อยค่ะ พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบก่อนเนาะ มีใครทักมาไหม เกิดอะไรขึ้นกับคุณ The Devil มังกร ใครคนเก่าคนไกลหรือใครบางคนที่สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้คุณมา คุณทักเขาไปหรือเขาทักคุณมาคะ คุณอยากให้เขากลับมาอีกหรือ ความรักเก่าๆ รักที่เป็นรักซ่อนเร้นปิดบัง รักที่เป็นรักลับๆหรือเปล่า มีใครบางคนกลับมาไหม มีคนมาขอโอกาสมาหยิบยื่นไมตรี มาขอโอกาสอีกครั้งหรือเปล่า ขอดูเขาหน่อยค่ะ เขาคนนั้นของคุณ ขอไพ่ของเขาคนนั้นของคุณค่ะ เดี๋ยวอาจารย์อ่านให้ฟังค่ะ The Tower สองดาบ The Hangman สองเหรียญ เขาอยากกลับมา The Emperor ค่ะ อ่ะ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุม อ่ะ มังกร มังกรจ๋า มาดูกันซิว่าในเดือนนี้เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะไปในทิศทางไหน ไพ่ของแปดไม้เท้าเป็นพลังงานหลักของคุณ แปดไม้เท้ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณบาปกระทันหันไม่ทันตั้งตัว เช่นการได้รับข่าวสาร การได้รับ รู้ การได้รับรู้อะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งทำให้คุณเจอสิบดาบอยู่ตรงนี้ กับคนเก่าๆไหม หรือไปรับรู้ว่าคนเก่าๆของคุณมีเจ้าของแล้ว หรือว่าคุณมีเจ้าของแล้ว แล้วคนของคุณรับรู้ว่าคุณไปคบกับใครหรือเปล่า ไพ่เป็นไวเวอร์ซาได้ การเกิดขึ้นไพ่ของแปดไม้เท้าคือการเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัว ทำให้เรารู้สึกถึงการรู้ การไปรับรู้อะไรเกี่ยวกับโลกโซเชียลก็ได้ ไปสืบไปส่องอะไรมาแล้วไปเห็นอะไร ความรักความสัมพันธ์ที่ถูกเปิดเผยก็ได้ ขอดูแปดไม้เท้าของคุณหน่อย แปดไม้เท้าของคุณกับ The Devil กับสิบดาบ อืม Temperance เกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง การเปลี่ยนแปลงการปรับสมดุลในความรู้สึก คุณเข้าไปอยู่ในความรักที่เป็นรักซ้อนไหม หรือคุณไปผูกจิตผูกใจกับใครบางคนที่ไม่สามารถลืมอัดได้ ไม่สามารถที่จะออกจากความรู้สึก ออกจากความสัมพันธ์ซ้อนๆนั้นได้ รักไปเจ็บไป รักไปทุกข์ไปช้ำไป มันเป็นการไปไปกับกับวนวนเวียนเวียน มันเลิกกันไปกี่ครั้งกี่หนก็ยังวนกันกลับมานะคะ ตัดกันไม่ได้ขายกันไม่ขาดในความรักแบบนี้ คุณอาจจะไปอยู่ในวิบากกรรมกับใครสักคนที่เขามีเจ้าของ หรือตัวคุณเองอาจจะมีเจ้าของแล้ว ยิ่งรับยิ่งรู้ยิ่งเสียใจบางครั้งบางทีคุณอาจจะรับรู้ทุกอย่างแหละ เพราะในความสัมพันธ์นี้ไม่มีราบรื่นค่ะ การที่ไปรักใครสักคนที่มินเขามีเจ้าของแล้ว แล้วคุณไปผูกจิตผูกใจสร้างสิบดาบให้กับคุณนะ สิบดาบคือความเจ็บช้ำ เสียน้ำตาร้องไห้ทุกข์ทรมานแสนสาหัส สิบดาบที่อยู่ตรงนี้ เหมือนหรือคุณอาจจะเข้าไปรักกับคนที่เขามีเจ้าของแล้ว แล้วคุณทำใจไม่ได้ก็ได้ คุณอาจจะอยากตัดใจออกจากความสัมพันธ์นี้ออกไป แต่ยิ่งตัดยังไงก็ยิ่งเป็นวัวพันหลัก ยิ่งเป็นเชือกที่มัดคอคุณ ยิ่งทุกข์ยิ่งทรมาน จนอยากให้เขากลับมาหรือจนอยากจะไปขอโอกาสให้เขากลับมา ใครคนหนึ่งที่คุณคบอาจจะมีอายุที่แตกต่าง คุณอาจจะเด็กกว่าเขาหรือเขาเด็กกว่าคุณก็ได้ คนที่คุณคบอาจจะทำงานเป็นทหารตำรวจราชการ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนที่อำเภอเป็นคนที่ชอบสั่ง ชอบ control หรือในความสัมพันธ์ที่เขานิ่งเฉย คนคนนี้ค่อนข้างจะมี choice เยอะหรือบางคนมีครอบครัวแล้ว คุณอยากจะกลับไปในการที่คุณตัดอะไรออกไปแล้วมันไม่ราบรื่น จริงๆคุณรู้ เขาเรียกว่ารู้ทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ บางคนเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อน ซึ่งบางคนรู้ แต่บางคนไม่รู้ เพิ่งมารู้ทีหลัง ไปรักเขาหมดใจแล้ว ไปผูกพันกับเขาแล้ว ไปผูกจิตผูกใจผูกกายกับเขาแล้ว ประมาณนั้น Temperance บอกว่าคุณต้องทำใจค่ะ ทำใจปรับ balance ปรับสมดุล The Hangman ยอมรับ คุณต้องยอมรับสามถ้วย อืม อ่า สามถ้วย สามความ รักครั้งนี้มีคนเก่าๆกลับมาไหม คนที่คุณรอคอย คนที่เคยเบรก เคยพัก คนที่ห่างหายไปนาน หรือคนที่สร้างความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับคุณสร้างดาบ สร้างรอยบาดแผลลึกในใจสำหรับคุณ คุณยังรู้สึกเจ็บ เขามีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง หรือเขาไปนำคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง หรือคุณไปแทรกกลางระหว่างเขาก็ไม่รู้ ความรักครั้งนี้มัน ค่อนข้างจะไม่มีความสุข แต่ก็อยากมีไว้ เหมือนตัดใจไม่ได้ เหมือนที่บอกว่า พอเราตัดเขาออกไปจากชีวิตแล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมเราเจ็บปวด ทำไมเราทุกข์ ทำไมเราทรมานเจียนตาย แทบจะไปตรงไหนไม่ไหว เลยอยากได้โอกาสที่จะกลับคืนนั้นอีกครั้งหรือเปล่า คุณไปทักเขาหรือเปล่าคะ หรือเขาทักคุณมา คุณรักเขามากนะ มันเป็นความรัก มันเป็น มันเป็นความลุ่มหลง มันไม่ใช่ความรักเลยดิ คุณอาจจะคุยกับธาตุ ราศีมังกร ราศีธนู ราศีเมษ ราศีพฤษภน้ำ กรกฎมีนพฤศจิก กุม คือคุณพยายามเอาชนะใจตัวคุณเองหรือเปล่า คุณพยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเอาชนะกิเลสตัณหาที่มันจะพาไปในใจของคุณ พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะเอาชนะความถูกผิด หรือคุณก็รู้ทั้งรู้อยู่นะว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เขาไม่เลือกคุณ หรือคุณเองก็เลือกเขาไม่ได้ ได้แต่เป็นความสัมพันธ์ลับๆ ได้แต่เป็นความสัมพันธ์ซ้อนๆ ไพ่บอกว่าคุณไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรอคะ บางทีไพ่มาเตือนว่าความรักครั้งนี้ต้องดูถึงความผิดชอบชั่วดี ความถูกผิดด้วยนะคะ ใช่เรารักใครสักคนก็จริง ความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่ถ้ามันไม่ถูกต้องตามหลักศีลธรรม หรือไปขอพรอะไรขอให้อยู่หรือขอให้ไป หรือขอพรให้เขาพ้นเราให้พ้นจากความรู้สึกเหล่านี้ มันเหมือนเป็นความรู้สึกที่คุณอยากจะเข้มแข็ง คุณอยากจะเข้มแข็ง คุณอยากจะปกป้องตัวเองจากความทุกข์ ความเสียใจ ความเศร้าใจ แต่คุณตัดยังไงคุณก็ตัดไม่พ้นหลุดไม่ได้จริงๆ มันอยู่ในใจที่มันเอ่อล้นมากมาย มันทำไมเจ็บปวด มันทำไมรู้สึกผูกพันมากขนาดนั้นก็ไม่รู้ ก็พยายามตั้งกำแพง พยายามเดินออกมา แต่รู้สึกถึงความรักที่มันดึงดูดเข้าหากัน มันมีเซนส์ มันมีจิตวิญญาณที่ดึงเชื่อมเข้าหากันอยู่ตลอดเวลาเหมือนแม่เหล็กอะห่างกันออกไปก็ดึงเข้ามา ห่างกันออกไปก็ดึงเข้ามา เหมือนเป็นขั้วบวกขั้วลบเลย ประมาณนั้น คุณก็พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะทำใจ ยอมรับหรือทำใจในสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้นะ เออ คุณรู้ว่าคุณเป็นแค่ได้แค่ช้อยทางเลือก คุณก็พยายามแล้วเหมือนกัน แต่ทุกข์อะมันทุกข์มันทรมานมากเลยทีเดียว อืม คนของคุณนะครับ เขาเป็นยังไงบ้าง The Tower สองดาบ The Hangman สองเหรียญ The Emperor ก็ The The Moon The Star เขาเองก็อยากจะจบกับความสัมพันธ์นี้ หรือเขาเองรับรู้อะไรมา มีใครรับรู้อะไรในความสัมพันธ์นี้ไหม ความลับของคุณถูกเปิดเผยไหม เขากับคุณความรักถูกเปิดเผยแล้วมันพังลงมา ถล่มทลายลงมา จนไม่รู้จะทำยังไง บางทีเขาอาจจะรู้ก็ได้ว่าเขาควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ แต่เขาไม่เลือกที่จะทำ เขารู้ทุกอย่าง แต่เขาไม่เลือกที่จะทำ สองดาบสองเหรียญการตัดสินใจไม่ได้ เส้นทางสองเส้นทาง choice สอง choice สองเหรียญคือการไปวนๆไปไปกลับๆหักห้ามใจตัวเองไม่ได้ หรือว่าบางครั้งเขาก็พยายามจะเริ่มต้นใหม่ทุกครั้ง ก็เริ่มต้นไม่ได้ The Tower คืออะไรคะ The Tower ความเสียใจค่ะ ห้าถ้วย เขายังเสียใจเสียดายกับความสัมพันธ์นี้อย่างมาก เสียความรู้สึก Ace of Pentacles มีใครเปย์กันไหม มัน support กันในเรื่องของการงานการเงินไหม หรือว่ามีผลประโยชน์ต่อกันไหมในด้านของความรักนี้ มีใครเจ้าชู้ Nine of Cups เขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขาอยากให้มาพูดมาคุยมาเคลียร์ เขาอยากให้กลับมาเพราะว่าเป็น The Magician แต่เขาก็ยังมีคนเก่า เขาก็ยังมีคนของเขาอยู่นะ การถือไว้ในมือ เขาอาจจะอยากกลับมาทักคุณค่ะ ความสัมพันธ์ที่มันได้หวนกลับคืนมาแน่ ใครบางคนได้หวนกลับคืนมาแน่ค่ะ The Star อยู่กันก็ไม่ได้มีความสุข แต่จากกันไปก็ต่างคนต่างทุกข์ใจเช่นเดียวกัน แรงผูกพันมาจากวิบากกรรมของคุณทั้งสองคนไหม แต่อย่าลืมว่ากรรมคือการกระทำนะ สามดาบ มีคนเลือกไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้ choice สอง choice สาม choice เขาอาจจะมีตัวเลือก เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้ว คุณเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของหรือเปล่า อ่ะ ไปต่อสิอ่าหนึ่งถึงสิบหกนี้ หนึ่งถึงสิบหกนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรคะ หนึ่งถึงสิบหกนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นเช่นไรคะ Ten of Pentacles คุณกับเขาเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ เป็นครอบครัว หรือครอบครัวรู้จักกัน หรือว่าเคยเป็นคนเก่าๆกันมาก่อน Knight of Wands The Moon ความรักที่มีคนแทงข้างหลัง หรือจริงๆน่ะ คุณรู้แหละว่าเขามีคนของเขา แล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ซื่อ คุณอยาก คุณอาจจะทนอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาเนิ่นนานแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณยอมรับเขาได้ คุณปรับตัวยอมรับเรียนรู้ในสิ่งที่เขาเป็น คุณยอมรับได้ คุณอยากเขากลับมา คุณยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ คุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ ราศีมีน มีคนกลับมาจริงๆด้วย เพราะยังไม่ยอมปล่อย ยังไม่ยอมปล่อย เขาไม่ปล่อยหรือคุณไม่ไป จะมีการได้พูดได้คุยกันนะคะ กับเก้าถ้วย คนในความรักเนี้ย ไพ่ใบนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย ในความสัมพันธ์เนี้ย มันมีคนมากกว่าสามคน และคุณอาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วมังกร รู้ทั้งรู้ แล้วคนเขามาจับได้ไหม ความรักความสัมพันธ์ที่เขา เขาอยู่ใกล้ใครเขาก็หวั่นไหวไปทั่วหรือเปล่า หรือเป็นคุณที่อยู่ใกล้ใครก็หวั่นไหวไปทั่ว เก้าถ้วยคือการกลับมารักตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง และก็มั่นอกมั่นใจในเสน่ห์ตัวเองมากว่าฉันถือไพ่เหนือกว่าต้องมีคนกลับมาง้อฉันแน่ๆ ไพ่ใบนี้ไม่เป็นคุณก็เป็นเขาก็ได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้จะมีคนง้อแน่ๆ อืม อ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาคิดยังไงกับคุณคะ Ace of Pentacles เงิน ถ้าคุณรวยกว่า เขาก็อยากได้คุณเพราะเงินผลประโยชน์ อาจจะช่วยส่งเสริมกันในการของการทำงาน ผลประโยชน์มีผลประโยชน์ร่วมกัน อ่า เขาอยากจะมีคุณไว้ เขาอยากได้คุณไว้ค่ะ เพราะงานเหรอ คุณ คุณเป็นเจ้านายลูกน้องกันไหม คุณส่งเสริมกันในด้านของการงานการเงินไหม มันมีงาน สิบ สิบเหรียญ ความมั่นคงไหม ครอบครัวไหม เคยเป็นครอบครัว เคยมีอะไรกันมาก่อนไหม สิบเหรียญ สิบถ้วย โอ้โห เขามองคุณเป็นคนในครอบครัว หรือเขามีครอบครัวแล้ว หรือเขามองคุณว่าคุณเป็นครอบครัวที่สามารถเป็นความมั่นคงให้กับเขาได้ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของครอบครัวได้หมด แต่เขาไม่เลือกนะสิ สามดาบ เขามีช้อย เขามีคนในความสัมพันธ์ที่ไม่อาจเลือกใครคนหนึ่งได้ คนนู้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ มันทำให้เขาตัดสินใจเลือกยากมาก สามดาบคือการลังเลที่จะตัดสินใจ หรือคนในช้อยในความสัมพันธ์มากเกินไป หรือเขารู้สึกว่าการเลือกใครสักคนหรือไม่เลือกใครสักคนก็สร้างบาดแผลในใจ สามดาบคือการตัดสินใจไม่ได้ สามดาบคือความเจ็บนะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างมีอารมณ์หงุดหงิด บางครั้งความรักครั้งนี้อาจจะถูกทำร้ายจิตใจ ผิดหวัง เศร้า เสียใจ กับอดีตที่ผ่านมา ฝังใจกับความเจ็บปวดนี้ สิ่งที่เขาคิดกับคุณคืออะไร Queen of Wands Queen ถือไม่ได้ เขาอยากกลับไปอยู่กับครอบครัว ถ้าจะให้เขาเลือกนะ ถ้าคนคนนี้มีครอบครัวแล้วนะคะ เขากลับไปเลือกครอบครัวเขา เขาไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ มีความขัดแย้ง มีการทะเลาะกันแบบนี้ มีความขัดแย้งกันเยอะเลย ปัญหาเยอะ ดราม่ามากในความสัมพันธ์ เขาอยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัวเขา ถ้าเขามีครอบครัวแล้วนะคะ อืม คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา สิบดาบ นอนจมกองเลือด คุณเจ็บ คุณทุกข์ คุณทรมาน คุณเครียดกับความสัมพันธ์นี้ คุณอยากจะเดินออกไปจากความรู้สึกเหล่านี้ คุณอยากจะตัด คุณอยากจะลืม คุณอยากจะเดินหนีไป ถามว่าคุณทำได้ไหม Three of Cups สามถ้วย Third Party เหรอ มันมีใครกลับมาน่ะสิ มันทำให้คุณลังเล Six of Cups นั่นไง มีใครคนเก่าๆกลับมาจริงๆด้วย The Hierophant แต่ก็ไม่ชัดเจน มีคนกลับมาและสร้างความรู้สึกให้คุณรู้สึกว่าเขากลับมาทำไม การกลับมานี้ต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ การที่เขาทิ้งคุณไปนอนให้คุณนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เนี่ย มันก็แสดงออกแล้วว่าเขาเลือกใครไปแล้ว โดยที่เขาทิ้งคุณไว้กลางทางแบบนี้ แต่คุณก็ยังรัก คุณก็ยังคิดถึง คุณก็ดีใจนะที่เขากลับมา แต่ความในใจของคุณยังสร้างความกังวลให้คุณว่า คุณควรกลับไปเริ่มต้นใหม่ไหม หรือคุณควรเดินไปข้างหน้า คุณกำลังตัดสินใจไม่ได้ ยังระร้าระรังกับความสัมพันธ์ ยังไม่รู้จะไปในทิศทางไหน ดีใจไหมที่กลับมาก็ดีใจ แต่ในความดีใจนั้นก็ยังมีความวิตกกังวล ว่าเส้นทางที่คุณจะเดินกลับไปในเส้นทางเดิมนั้น มันจะดีหรือไม่ ไม่เดินไป แต่คุณไปข้างหน้ามันจะดีไหม ตัดสินใจยังไม่ได้ เขาจะ take action อะไรไหมคะ เขาจะทำอะไรเป็นรูปธรรมให้คุณได้เห็นไหม เขาจะ take action อะไรไหม เขาจะ take action อะไรไหมคะ Five of Wands Queen of Wands มีความขัดแย้งในตัวตนของเขามาก ว่าความต้องการนี้มันยังสามารถไปต่อได้ไหม Page of Wands โอ้ ไพ่ของความต้องการ Justice ไพ่ของความเท่าเทียม Page of Pentacles เขาจะทำอะไรไหม ความต้องการมีมากเลย Passion มีมากๆเลย แต่ว่า Page of Pentacles Queen of Swords เขาจะทักมาค่ะ เขาจะทักมา แต่การทักมาของเขานั้น เขาทักมาเพราะอะไร ไหนดูซิ ทำไมเขาถึงทักมาคะ Ace of Wands เขาจะทักมาแบบกระทันหันไม่คุณไม่ทันตั้งตัวหรือคุณอาจจะทักไปก็ได้มะ ทักทำไม ขอดูหน่อยทักทำไม เกิดอะไรขึ้นกับคุณทำไมต้องทัก ทักทำไม The Devil มันขาดกันไม่ได้ มันลืมกันไม่ลง มันเป็นความรู้สึกห่วงหาผูกพัน มันเป็นความรู้สึกว่าไม่มีเขาคนนี้แล้วเราแย่ เพราะฉะนั้นถามว่าทำไมถึงทักมา เพราะแรงปรารถนา แรงใจ แรงกายที่มันดึงดูดเข้าหากันแล้ว ไม่สามารถหักห้ามอารมณ์หรือข่มใจได้ มันทำให้ใครบางคนแพ้ใจตัวเอง ถึงต้องทักมากับความสัมพันธ์นี้ มันเป็นวิบากกรรมของคุณสองคน แต่ทักมาทำไมเหรอ ก็อยากมีความรักครั้งนี้ไว้ แต่มีไว้แบบแอบซ่อนปิดบัง รู้ว่ามันผิด รู้ว่ามันไม่มีความสุข รู้มันเป็นไปไม่ได้ รู้มันไม่ดี แต่มันอยากมีกันไว้ อืม ประมาณนั้น อ่ะ คุณล่ะ ถ้าเขาทักมาคุณควรทำยังไงคะ ถ้าเขาทักมา มังกร คุณควรทำยังไงดี คุณควรทำยังไงดี ถ้าเขาทักมา คุณควรทำยังไงดี King of Pentacles ค่ะ King ถือเหรียญ นิ่งค่ะ นิ่ง ใช้สมองไต่ตอง พิจารณา ทบทวน นิ่งไว้ก่อน รอดูก่อน Seven of Pentacles ลองทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาดูว่า ความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันจะ ถ้า เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้หมดดีกว่า โอเค The World The Hierophant โอเค ไพ่แนะนำชัดเจนมากเลยนะ ถ้าเขาทักมาคุณควรทำยังไง ไพ่บอกว่านิ่งเฉยค่ะ การนิ่งเฉยและเดินไปข้างหน้า เพราะคุณต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่ผ่านมา จุดจบของความสัมพันธ์นี้ คุณจะได้รับอะไร ไม่ได้รับอะไร คุณทราบอยู่ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ทราบ เพราะฉะนั้นการรักใครสักคนรักได้ มีใจได้ เก็บไว้ในใจไหม เพราะว่า The World กับ The Hierophant มาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างก็ควรจบ The World คือการจบจากวงจรหนึ่ง การจบ จบให้จบสิ้นเลย และคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ แต่คุณต้องใช้แรงกาย แรงใจ แรงธรรมะ หรือแรงตัวเองอย่างมากที่จะแบบ ที่จะใจแข็งอย่างมากที่จะไม่กลับไปอ่ะ ต่อให้มันเจ็บ ต่อให้มันทุกข์ ต่อให้มันทรมานอ่ะ ก็อย่ากลับไป อย่ากลับไป นึกถึงความถูกต้อง นึกถึงศีลธรรม นึกถึงความเจ็บที่เราโดนมาเมื่อในอดีต นึกถึงความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถจะพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีได้ มันก็จะเจ็บอยู่แบบเนี้ยมันก็จะไม่ชัดเจนอะไรที่มันไม่ชัดเจนมันก็จะไม่ชัดเจนอยู่อย่างเงี้ยอะไรที่ผิดมันก็จะผิดอยู่อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตัดให้ขาดไพ่แนะนำคุณว่าใช้ธรรมะเข้าข่มสงบจิตสงบใจ มันเจ็บมาแล้วมันจะเจ็บอีกสักหน่อยจะเป็นอะไรไปเจ็บแล้วจบดีกว่าเจ็บ ถ้ากลับไปเจ็บเรื่อยๆประมาณนั้นอืม อ่ะ ความในใจของเขาที่เขาอยากบอกคุณค่ะ ความในใจของเขาที่อยากบอกคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณคะเขาอยากบอกอะไร The Emperor ค่ะชอบสั่งชอบ control อืม นิ่งเฉยเก้าถ้วย สิ่งที่เขาอยากบอกจริงเขาไม่มีคุณเขาก็มีคนอื่นเขามั่นอกมั่นใจมาก Temperance โอ้โหคุณอาจจะคุยราศีธนู ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คิดเถอะว่าเขากลับมาเพราะว่าเขาอยากได้ผลประโยชน์กับคุณค่ะเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณเหรอสิบถ้วยคุณคือความสุขเขารักครอบครัว Page of Cups เขารักคุณหน่อยหนึ่ง อ่าถ้าถามว่าความในใจของเขาที่บอกเหรอใช่ถึงเขาไม่มีคุณเขาก็มีคนอื่นเจงเขามี choice เขามีทางเลือก ไม่มีคุณก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตเขาแย่ เพราะฉะนั้นการ take action อะไรนะตรงเนี้ยลองดู เขาเรียกว่าลองดูก็ไม่เสียหาย ถ้าจะมีใครไว้สักคนเป็นทางเลือกมันเป็นทางเลือกของคนเห็นแก่ตัวเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือคือคนที่มี choice มีความลับ คนที่มีรักสามเศร้าคนที่หวั่นไหวกับใครก็ได้คนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองเหลือเกินว่าตัวเองมีดี ใครๆก็ต้องเข้าหาเพราะฉะนั้นอย่าไปทำตามความต้องการเขาการที่เขาทักมาเขาอาจจะแค่หวานเสน่ห์เขาอาจจะแค่แบบว่าทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันมีคนเข้ามาเยอะแยะมีแต่คนเข้ามาเลือกฉัน อย่าเล่นไปตามเกมเขา เอาความรู้สึกของคุณล้วนๆว่าการกลับไปนั้นการไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้มันทุกข์เพียงใดนั่นแหละสิ่งที่คุณต้องคิด แล้วความในใจของคุณล่ะ ความในใจของคุณที่อยากบอกเขาคืออะไรคะ ความในใจของคุณที่อยากบอกเขาคืออะไร Queen of Swords คุณตั้งดาบแล้วค่ะคุณจะต้องตัดสินใจให้มั่นคง Four of Wands สี่ไม้เท้า อยากได้ความรักดีๆอยากได้ความรักที่มั่นคงต้องมุ่งหน้าไปข้างหน้าค่ะต้องมุ่งไปข้างหน้า Page of Cups รักที่มีเก็บไว้ในใจ The Wheel of Fortune จักรวาลส่งคนใหม่มาให้คุณแล้วค่ะจักรวาลจะนำพาคุณ นั่นแหละถ้าคุณเดินออก ถ้าคุณเดินออกจาก Third Party นี้ได้หรือในความสัมพันธ์ที่เป็น toxic นี้ได้จักรวาลบอกว่าสิ่งที่คุณทำนั้นถูกต้องที่สุดแล้วใช่ถึงมันจะเจ็บถึงมันจะปวดถึงมันจะทุกข์ถึงมันจะทุกข์กายทุกข์ใจแต่ความทุกข์นั้นความรักมันทำให้คุณต้องเจ็บถ้าคุณได้หลุดพ้นออกไป จักรวาลบอกว่าถึงเวลาคุณจะมีคนดีๆ คนใหม่ๆเข้ามาสร้างเป็นสร้างครอบครัวได้ เป็นรักที่มั่นคง เป็นรักระยะยาวๆ สร้างครอบครัวการแต่งงานได้ทีเดียว ถ้าคุณโหยหาคนที่เป็นของคุณโดยที่ไม่ต้องไปแบ่งสรรปันส่วนกับใครเขานั้นแล้ว ไปข้างหน้าเลยจ้ะ Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าไปข้างหน้า เดินออกจากความสัมพันธ์นี้ถึงแม้จะไม่อยากออกมา ถึงแม้จะเดินออกไปยากเหลือเกิน แต่ออกมาเถอะ ออกมาแล้วเจอจะเจอสิ่งที่ดีๆ คุณจะได้รู้ว่าข้างหน้า คนที่ดีกำลังรอคุณอยู่ อืม จักรวาลบอกแบบนั้น ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ให้กับมังกร ไพ่แนะนำบอกว่า Three of Cups เป็นงานแต่งเหรอ ใครไปแต่งงาน คุณจะไปแต่งงานเหรอ หรือเขาจะไปแต่งงานแล้ว Three of Pentacles สามถ้วย สามเหรียญ The High Priestess โอเค ไพ่แนะนำว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานั้น ถ้าคุณแอบปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้ก็ตาม หรือคุณเป็น เป็นความรักในความลับรู้กันอยู่สองคน คุยกันอยู่สองคนกับใครก็ตาม จริงๆ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คุณมีเสน่ห์ คนจะเข้าหาคุณเยอะ และคุณสามารถใช้เซนส์ใช้สัมผัสคุณนำทางได้เลยว่าในความสัมพันธ์เนี้ย คุณควรรู้ว่าจุดจบในความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไร คุณรู้ได้ เซนส์คุณบอกคุณได้ค่ะ เซนส์คุณไม่เคยพลาด เพราะฉะนั้นถ้าคุณยอมรับและทำใจและวางแผนสำหรับชีวิต ทำใจ Temperance มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายนะ มีการย้ายงานย้ายการย้ายที่ไหม หรือมีการต่อเติมบ้านหรือย้ายแผนกก็ได้ มีการเดินทางไกลด้วย ไปถึงต่างประเทศเลยนะ บางคนหนีช้ำไปต่างประเทศหรือเปล่า ความสัมหรือรักทางไกล เป็นรักทางไกลก็ได้นะคะ จะบอกว่าเป็นต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาได้ ถ้าคุณจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ซ้อน ปิดบัง ซ่อนเร้น เปิดเผยตัวตนไม่ได้ เซนส์บอกคุณได้ว่าความสัมพันธ์แบบนี้เนี่ยจุดจบจะเป็นอย่างไร คุณต้องลองคิดดูและปรับตัวทำใจเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์ซะ เพราะว่า สิ่งที่คุณอยู่ณตรงนี้มันมีความเป็นไปไม่ได้เลย นะคะ สิ่ง The Death จบซะไพ่บอกจบเถอะ สิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณจะทำนั้น กำลังจะหนุนคุณให้ไปเจอเจอไปเปิดโลกอีกโลกหนึ่งและเจอคนดีๆในโลกใบใหม่ โลกใบนี้ของคุณมันเป็นโลกที่มีแต่ความเจ็บปวดเป็นโลกที่มีแต่ความทุกข์ทรมานเป็นโลกที่มืดมน แต่ The Death บอกว่าถึงเวลาแล้วไหม คุณจะได้จบจากบางสิ่ง The Death คือไพ่ของการจบและเริ่มต้นใหม่เช้าวันใหม่แสงสว่างแห่งความสดใสสิ่งใหม่ๆสำหรับชีวิต ให้มองในทางบวกว่า The Death เนี่ยซึ่งเป็นการจบ มันเป็นการจบ แล้วเริ่มชีวิตใหม่หรือเปล่ามันการจบมันไม่ได้ดีมันไม่ใช่ว่าเป็นไพ่ที่ไม่ดีเสมอไปอาจจะเป็นการจบเพื่อเริ่มต้นสิ่งเพื่อเริ่มต้นศักราชเพื่อเริ่มต้นชีวิตดีๆในวันข้างหน้าเพราะคุณรู้อยู่แล้วในสิ่งที่คุณเจออยู่เนี่ย มันเป็น toxic มันดราม่ากับชีวิตคุณเสียน้ำตาเสียใจ เสียทุกอย่างเสียเวลา และมันมีความเป็นไปไม่ได้ คุณจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบนั้นเพื่ออะไร The Death จบแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตคุณอาจจะคุยกับพฤศจิก แล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิตซะค่ะ มีความเป็นไปได้ว่าคุณจะเดินไปข้างหน้าและได้เจอสิ่งดีๆณตรงปลายทางแห่งความฝันคุณฝันอะไรอยู่ คุณอยากได้ครอบครัวที่อบอุ่น คุณอยากได้รักดีๆ แต่คุณไม่อยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ โดยที่คุณไม่ไปแสวงหาคุณจะนั่งรอรักดีๆเข้ามาหาคุณนั้นเป็นไปไม่ได้คุณต้องจบจากสิ่งเดิมๆเคลียร์พลังงานสิ่งเก่าคนเก่ากลับมาก็ไม่เอาแล้วรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเข้าไปเจ็บแบบไหนรู้อยู่แล้วว่าจะต้องเป็นยังไง เพราะฉะนั้น The Death จบซะค่ะไพ่แนะนำว่าจบเริ่มต้นศักราชเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวคุณเองนะจ๊ะมังกร อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ